สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะคะ ที่ชนบทจ้าที่ชนบทกับธรรมชาติดีๆ วันนี้ขอเสนอนะคะ ต้นยอค่ะ ยอมีสองอย่างนะคะ ยอบ้านแล้วก็ยอป่านะคะ อันนี้คือยอบ้านนะคะ พี่อังเพิ่งเอามาปลูกได้ประมาณเกือบ2 ปีนะคะ ปลูกต้นหนึ่งค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่บ้านทางเหนือเขาไม่ค่อยปลูกกันเท่าไหร่เนาะพี่อังลองถามแล้วส่วนใหญ่ว่าถ้าเขาทำห่อหมกทำอะไรเขาก็จะใช้ใบขมิ้นใบอย่างอื่นๆนะคะ ซึ่งก็เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเหมือนกันนะคะ เอามาห่อแอปห่ออะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์ของเขาเยอะมากๆ ไม่ปลูกไม่ได้ละพื้นที่ถึงพื้นที่จะน้อยยังไงพี่อังก็ต้องเอามาปลูกนะคะ ให้มันมีหลากหลายอธิบายคุณแม่ว่าเขากินได้หมดทุกส่วนเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์เอามานั่งคุยกันสักพักหนึ่ง <laughs> ล้อเล่นนะคะล้อเล่น คือเขามีประโยชน์แหละค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ปลูกกัน พี่อังก็เลยหามาปลูกนะคะ อันนี้คือเพาะเองนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดจ้ะ ยอบ้านนะคะ ยอบ้านหรือว่ามะตาเสือนะคะ หรือว่าแยใหญ่ เป็นผลไม้นะคะ จัดเป็นผลไม้เขตร้อน พบได้ทั่วไปเลยค่ะ บางทีก็มีบันทึกนะคะว่ามีคนกินลูกยอเนี่ยมันนานมาก 200 กว่าปีแล้วนะคะ นี่คือใบของเขานะคะ ใบใหญ่ เงา มัน <laughs> ดูสันกระดูกเขาขึ้นมาอย่างเห็นชัดนะคะ แล้วก็จะมีลายเส้นเว้า ลายเส้นโค้งนะคะ โค้งเข้าหาขอบใบ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลย ให้คุณคนสวนช่วยวันนี้นะคะ เขามาตัดหญ้านะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเงาเงามันๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีลายเส้นที่เฉียงกันนะคะ ไม่ตรงกันนะคะ ขอบใบก็จะงองอหงิกๆนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ก็คือดอกของเขาค่ะ ดอกตูมๆ แล้วเขาก็จะออกเป็นลูกนะคะเนี่ย อันนี้เขาพิเศษมากเลยนะคะ เขาจะออกที่ลูกนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาก็จะสีขาวๆ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะคะ สูงถึง 2-6 เมตรนะคะ ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยค่ะ เปลือกและลำต้นนี่คือบางมากค่ะ ติดกับเนื้อไม้นะคะ ใบนี้จะเป็นใบเดี่ยวแทงออกมาตรงกันข้ามกันนะคะ ซ้ายขวา มีรูปทรงรีนะคะ หรือว่าขอบขนาน ใบเขียวสดค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ ขอบใบและผิวนี้ก็จะเป็นคลื่นๆเลยนะคะ ผิวใบนี้จะมันเกลี้ยงทั้งสองด้านนะคะ อันนี้คือลูกของเขานะคะ ลูกเล็กๆ ทางเหนือเขาจะเรียกว่าละอ่อนละอ่อนนะคะ จะเป็นริ้วๆลายๆคล้ายๆสับปะรดเนาะพี่อังว่านะ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนขอโทษทีค่ะ เปรียบไม่เหมือนนะคะ เขาก็คล้ายลูกยอนี่แหละค่ะ อันนี้คือลูกสุกแล้วนะคะ แล้วก็ลูกที่ห่ำๆแล้วก็ลูกที่เขียวๆ อันนี้คือต้นเขายังเล็กแต่เขาก็ออกเรื่อยเลยค่ะ ออกเรื่อยออกเรื่อยมันแล้วแต่ดินที่สมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ เอาไปตำนะคะ เขาเอาไปตำส้ม เอาไปตำส้ม พี่อังก็ยังไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวต้องลองทำค่ะ วันหลังจะทำคลิปนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เห็นเขาตำกันเยอะมากเลยค่ะ ประโยชน์ของเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ประโยชน์ก็เยอะแยะมากมายดูใบเขาสิคะเงาแวบเลย <laughs> เงาจริงๆนะคะ ไปห่อหมกเนาะ ถ้าภาคกลางก็คือต้องห่อหมกหรือว่าเขาไปทำอย่างอื่นกินได้เยอะแยะมากมายนะคะ นอกจากห่อหมกแล้วอะ เรามาพูดถึงประโยชน์ของเขาก่อนนะคะ ช่วยขับลมในลำไส้ ขับผายลม บำรุงธาตุนะคะทำให้เจริญอาหาร แก้สะอึก เหงือกเปื่อย เหงือกบวม ขับระดูนะคะ ขับเลือดลม ฟอกเลือดเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ฟอกเลือด ขับน้ำคาวปลา เสียงแหบแห้งเหมือนที่พี่อังแหบอยู่เนี่ยค่ะ แก้ตัวเย็นนะคะ ร้อนในอก แก้กระษัย อาเจียน ขับฤดูสตรีเป็นยาระบายด้วยค่ะ แล้วก็แก้แผลเรื้อรัง โอ้โห เยอะมากจนพี่อังจะต้องท่องเลยค่ะ ท่องแล้วก็ไปคุยกับคุณแม่ว่ามันเยอะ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 อย่างนี้นะคะ เขาบอกอีกา <laughs> ใบยอนะจ๊ะจะรสเฟื่อนๆหน่อยนะคะ มีรสเฟื่อนแล้วก็มีรส เฟื่อนปนขมแล้วค่ะรสขมเฟื่อนๆบำรุงสายตาบำรุงธาตุนะคะ แล้วก็แก้ไข้ด้วยค่ะ ฆ่าเหาด้วยนะฆ่าเหาปวดตามข้อเนี่ยค่ะคั้นน้ำมาทาโรคพวกโรคเกาต์ท้องร่วง แผลเรื้อรังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ผลดิบของเขานะคะรสจะเผ็ดนะคะ เผ็ดร้อนก็คือ ขับลมบำรุงธาตุเจริญอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ขับโลหิตฟอกเลือดด้วยค่ะ ผลของเขานี่แหละค่ะที่เขาเอามากินกันนะคะ ต่างชาตินะคะ พี่อังก็เคยดูหนังด้วยนะคะ ต่างชาตินี่อย่างออสเตรเลียเนี่ยเขากินผลไม้คือกินยอดิบเลยนะคะ จิ้มกับเกลือ <laughs> ยิ่งกว่าเราอีกนะคะ หรือว่าปรุงเป็นผงกะหรี่ปรุงกับผงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ย พี่อังก็ไม่เข้าใจเขาที่เขากินนะคะ แล้วก็ใช้เมล็ดของยอเนี่ยคั่วกินด้วยนะคะ ลูกหำๆนี่เอาไปตำส้ม ใบอ่อนๆนี่ก็คือลวกนะคะ อ่อนๆเนี่ยลวกกินกับน้ำพริก แกงจืดแกงอ่อมผัดไฟแดง หรือว่าประกอบแบบห่อหมกอย่างที่พี่อังว่านะคะ ส่วนไปแปรรูปนะคะก็จะทำน้ำวิตามินซีวิตามินเอสูงมากๆ โพแทสเซียมสูง ต้านอนุมูลอิสระชะลอวัย แล้วก็ส่วนใบดอกและผลเนี่ยต้มกินได้หมดเลยนะจ๊ะ ต้มกินได้หมดเลย รากก็เอานำมาดองเหล้าหรือยาระบายและเจริญอาหาร ระบบหัวใจหลอดเลือดดีมากๆเลยค่ะ <laughs> ประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ ไม่ใช่พี่อังนึกว่าเขามีประโยชน์สองสามอย่าง <laughs> นี่ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ จะฝนยาฝนยอเนี่ยนะคะ ขอโทษค่ะ ฝานเห็นไหมเสียงแหบ <laughs> ส่วนใหญ่จะฝานยอนะคะ บางๆแล้วไปตากนะคะ แล้วก็ไปคั่ว ถ้าได้กินกับ แกง แห้วหมูคั่วนะคะ ใครรู้จักมั่งเหมือนต้นหญ้านะคะ หอมหอม อันนั้นคือล้างไขมันดีมากๆเลยนะคะ วันหลังพี่อังจะทำคลิปค่ะ เพราะว่าพี่อังใช้อยู่กินอยู่นะคะ แห้วหมูนะคะ แห้วหมูที่เหมือนต้นหญ้านะคะ เอามาทำชาสุดยอดมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าเรื่องอันนี้ก่อน <laughs> ถ้าได้กินแห้วคั่วกับแห้วหมูนะคะ จะยิ่งดีมากๆเลยค่ะ ต้มเป็นชาผสมกันนะคะ ผสมกันเวลาเรากินสมุนไพรมีตัวนู้นตัวนี้ผสมกันมันจะดีมากๆเลยค่ะ มันไปตัดกันนะคะ ร้อนกับเย็นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้พี่อังก็เลยชวนมาดูต้นยอก่อนนะคะ วันหลังค่อยทำและพี่อังก็ดองด้วยนะคะ ดองน้ำผึ้งซึ่งดีมากๆปวดตามข้ออะไรนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ รีบพูดมากเลยเพราะประโยชน์เขาเยอะมากๆค่ะ วันหลังเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ